โอเคครับ ทีนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องสำคัญก็คือการมองภาพของ swing high swing low ของราคาให้ออกนะครับ การเคลื่อนตัวของราคาเนี่ยมันจะเคลื่อนตัวเป็นลักษณะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็น up trend ราคาก็จะขึ้นมากกว่าลง ถ้าเป็น down trend ราคาลงมากกว่าขึ้น ทีนี้ในจุดนั้นแหละจะบอกเราได้ว่ามันอยู่ในช่วงของ up trend หรือว่า down trend นะครับอ่ะผมมาดูในภาพใหญ่นิดนึงนะครับ ผมยกตัวอย่างใน time frame day นะครับ เราลองจินตนาการดูว่า เอ๊ะ ตรงไหนมันคือ swing high swing low ยังไม่มีอะไรผิดไม่มีถูกนะครับ อ่ะ ทีนี้มันเป็นแบบฝึกหัดนะครับ ผมให้เราช่วยกันลองมองดู ทีนี้ผมเห็นภาพนี้ผมเห็นยังไง ผมก็เห็นภาพการเคลื่อนตัวเป็นแบบนี้นะครับ ใครมองเห็นเหมือนผมมั่งนะครับ high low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  นะครับ up trend แน่นอนเห็นไหมครับ มีการยก high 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 low ก็สูงขึ้น high ก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อราคาตรงนี้มีการทำ low ที่ต่ำลงแล้วตรงนี้เป็น low ที่ต่ำลงนะ ให้เราระวังในจุดนี้อาจจะมีการเปลี่ยนเทรนก็ได้นะครับอ่ะถ้าตรงนี้มันขึ้นไปเป็น high ต่อไป ถึงแม้มันทำ low ที่ต่ำลง แต่ว่า high มันสูงขึ้น มันก็อาจจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็ได้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ในจุดนี้คือมันทำ low ที่ต่ำลง high ก็ต่ำลงด้วย ทีนี้ให้เราระวังมันอาจจะเป็นการกลับเทรนแล้วก็ได้ ทีนี้อ่ะจังหวะนี้ก็คือเราเห็นชัดๆเลยก็คือหลุด low ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นจังหวะของการ downtrend ลงมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะอยู่ในช่วง decision phase นะครับ ก็คือ sideway นะครับอันนี้เป็น up trend ขึ้นไป down trend up trend down trend นะครับตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ชัด แต่มันเริ่ม break structure ตรงนี้อาจจะมีแนวโน้มของการขึ้นอ่ะทีนี้ถ้าเรามองภาพอย่างนี้ออกนะครับ เราก็จะเห็นภาพของราคา up trend down trend นะครับ sideways up trend down trend up trend down trend ถ้าเราอยากดูในภาพที่มันละเอียดขึ้นนะครับ ในภาพที่มันละเอียดขึ้นอ่ะทีนี้ผมดูในภาพอันเนี้ยคือ time frame day นะครับ เราลองไปดูในภาพที่มันเล็กลงสิ ทีนี้พอเราย่อมาใน time frame ที่มันต่ำลงนิดนึงเนี่ย เราจะเห็นรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ใน up trend เนี่ย มันก็จะมีช่วงเวลาของการย่อแล้วไปต่อย่อแล้วไปต่อแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็น minor trend นะครับ ผมขออ้างอิงทฤษฎีของ Dow Theory นิดนึงนะครับ Dow Theory บอกว่าแนวโน้มของตลาดเนี่ยจะแบ่งเป็น three movement นะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็คือ 1. Primary trend นะครับ อันนี้เห็นไหมครับว่าราคาของ Bitcoin primary trend นั้นเป็นภาพของขาขึ้นนะครับ ทีนี้ secondary trend นะครับ secondary trend ให้เรามองแบบนี้นะครับ อันนี้ secondary trend นะครับ ปึ๊บเป็นช่วงของราคาขึ้น นะครับ secondary trend ตรงนี้เป็นช่วงของราคาลง ขึ้น ลง เห็นไหมฮะทีนี้อย่างที่ 3 ก็คือ minor trend นะครับ minor trend ก็คือภาพที่เล็กลงมาจาก secondary trend อีกทีหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยครับ นะครับเทรนย่อยตรงนี้ขึ้น ตรงนี้ลง ตรงนี้ขึ้น ตรงนี้ลง ตรงนี้ขึ้น เห็นไหมครับ อันเนี้ยก็คือเราเรียกว่าเป็น minor trend นะครับ มันแล้วแต่ว่าเราจะมองภาพใหญ่ภาพเล็กขนาดไหนนะครับ ทีเนี้ยถ้าเรามองภาพแบบนี้เราก็จะมองออกว่า primary secondary แล้วก็ minor นะครับ ทีนี้วิธีการเทรดของเราเนี่ยเราต้องอ่านภาพโดยรวมให้ออก ถ้าเราเทรดภาพใหญ่มากๆ บน time frame กว้างมากๆ เราก็จะมองแค่ว่า primary กับ secondary นะครับ เราอาจจะซื้อเป็นหลักปี แต่ถ้าเราเทรด แบบลักษณะถือแค่ 1 เดือน 3 เดือน เราอาจจะต้องมอง minor trend เป็นหลักนะครับ จริงๆแล้วใน minor trend เนี่ย มันก็จะมีเทรนด์ ภาพย่อยลงไปลึกกว่านั้นอีกนะครับ นี่ครับพอผมย่อเข้ามาอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ มันก็จะมีภาพของการเคลื่อนตัวแบบย่อยๆ แบบนี้อีกนะครับ เห็นไหมฮะ ปึ๊บ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเล็กลงมากว่า minor trend อีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเทรดสั้นมากๆ สัก 15 นาที 30 นาที เราต้องมองภาพแบบนี้ให้ออก เราต้องมอง swing high swing low ของภาพเล็กๆ แบบนี้ให้ออกนะครับ โอเค อันนี้คือภาพรวมนะครับ ทีนี้เรามาลองดูกันนะครับ เราต้องมอง swing high swing low ให้ออกนะครับ ทีนี้โอเค ผมขอลองเขียนแบบนี้นิดนึงนะครับ ในภาพ 4 ชั่วโมงเนอะ high low high low high low high นะครับ ให้มองแบบนี้ให้ออกนะครับ ทีนี้ผมย่อลงไปใน 1 ชั่วโมง นะครับ เราจะเห็นอะไรบางอย่างว่า ใน high ใน low ใน high ใน low เนี่ย มันมี high มี low เล็กๆ ซ่อนอยู่ด้วยนะครับใช่ไหมครับ อันเนี้ยพอเราย่อเข้ามาสัก 1 ชั่วโมง เราก็จะเห็นเลยว่าตรงนี้ high low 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 แบบนี้เนาะ เนี่ย ตรงนี้เราก็จะเห็นวิเคราะห์ได้เลยว่าตรงเนี้ย เป็น up trend ในภาพ minor trend นะครับนะครับ เป็น movement ที่เป็น minor trend นะครับ แต่ตรงนี้เป็นภาพของการขึ้นนะครับ อันนี้เป็นภาพของการลง นะครับ เห็นไหมตรงนี้ยกขึ้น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  อันนี้ก็เป็นภาพของการขึ้น อันนี้เป็นภาพของการลงนะครับ ถ้าเรามองแบบนี้ออก เราก็จะวิเคราะห์แนวโน้มออกนะครับ อันนี้คือพื้นฐานที่สุดของเรื่อง market structure นะครับ ประมาณนั้น โอเค ถ้าเรามองแบบนี้ออกแล้วเนี่ย พอเรามอง swing high swing low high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  low ตรงนี้ออกนะครับ เราก็มาเริ่มวิเคราะห์ ตลาดได้ว่า ตรงเนี้ยเป็น high ของมันนะครับ พอมันมีการเบรกตรงนี้ออกไปนะครับ สมมุตินะครับ ณ เวลาเนี้ย ช่วงเวลานี้เนาะ ปึ๊บ นะครับ ราคามีการขึ้นไปทดสอบตรงนี้นะครับ มีการยก low ขึ้น เราเห็นไหมฮะ มีการยก low ขึ้น ปึ๊บ จุดนี้คือการยก low ยก low ยก high ยก high เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย มันกำลังจะไปทดสอบ จุดนี้ก็คือจุด break of structure นะครับ ถ้าจุดนี้มันสามารถทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ย structure มันมีการเปลี่ยนแล้วนะครับ จากการที่มัน decision อยู่นะครับ อาจจะแบบไม่แน่ใจว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ในภาพรวมๆตรงนี้ ถ้ามันเบรกตรงนี้ขึ้นไปเลย เราก็จะเห็นเป็นภาพของการขึ้นแบบชัดเจน คือ up trend นั่นเองนะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ มีการเบรกขึ้นไปแล้วนะครับทำ high แบบนี้นะครับ ปึ๊บ ทีนี้ low ของการย่อนะครับ เราก็อาจจะไปใช้เทคนิคอื่นๆในการช่วยวัดว่าโอเคมันย่อลงมาอาจจะใช้ Fibonacci ในการวัดนะครับ วัด high to low วัด retracement อะไรก็ว่ากันไป เทคนิคเหล่านั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะครับ แต่อย่างน้อยเราต้องมองภาพตรงนี้ให้ออกนะครับ ถ้าเรามองออกเห็นไหมครับ ปึ๊บ นะครับ มันย่อ ตรงนี้อาจจะย่อ ย่อยังไง ย่อแล้วมันไม่หลุด low ตรงนี้สมมติว่าผมมองตรงนี้เป็น low ด้วยนะครับ มีการยก low ขึ้นไปตรงนี้ low ตรงนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับ เห็นไหม มันคือยังมีการภาพของการยกตัวขึ้นอยู่นะครับ อย่างนี้เราเห็นชัดเลยว่า ยกไม่พอทำ high ยกขึ้นอีกนะครับ เห็นไหมครับ ภาพของการขึ้น ชัดเจน ชัดเจนมากๆนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ มันก็มีการเคลื่อนตัวขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ขึ้น ขึ้นเยอะ ย่อ ย่อน้อยนะครับ ย่อแค่นี้เองนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้เหมือนจะปิ่มปิ่มทำ low ที่ต่ำลงหรือเปล่า อ่ะ เรายังอย่าพึ่งนะครับ เพราะว่าจุดจริงๆแล้วเนี่ย high มันยังยกอยู่นะครับ low ที่เรามองเห็นชัดๆ ที่มันจะต่ำลงคือ low ต้องตรงนี้เนี่ย เห็นไหมตั้งตรงนี้เนี่ย มันจะลงมาตรงนี้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แบบนี้ ไม่ลงเลยนะครับ อ่ะแต่ไม่ทำ high นะ ตรงนี้กลายเป็นว่าคือการ เคลื่อนตัวออกข้างเป็นลักษณะ decision นะครับ ก็คือ sideway นั่นเองนะครับ ลักษณะแบบนี้ ราคาลุ้นนะครับ มีลุ้นมีลุ้นว่าจะขึ้นไปอีกนะครับ ลองดูว่าจะเบรกไหมนะครับ ปุ๊บเบรกขึ้นไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ยังมองว่ามันยังขึ้นอยู่นะ เห็นไหม มองว่ายังขึ้นอยู่ปุ๊บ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 เพราะว่าอะไร high สูงขึ้น low ปิ่มปิ่มนะ แต่มันไม่ได้ต่ำลง เพราะว่าตรงเนี้ย เป็นกรอบของการทำ sideway นะครับ แต่ถ้ามันหลุดตรงนี้ลงมาสิ เราเริ่ม 1 เอ๊ะ หลุดตรงนี้แน่นอนว่าเปลี่ยนเป็น downtrend แล้ว เราก็จะวิเคราะห์แบบนี้เนาะ อันนี้โดยรวมแล้ว เป็นภาพของ up trend เป็นภาพของขาขึ้นนะครับ อันนี้คือภาพของขาขึ้น เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ภาพของขาลงกัน โอเคครับ ตรงนี้มันเหมือนจะหลอกเรานิดนึงเนาะ ราคามีการเคลื่อนตัวลง ถ้าเราดู อันนี้ผมดู time frame สัก1ชั่วโมงนะ ผมก็จะเห็น swing low swing high swing low swing high แบบนี้นะครับ ปุ๊บ อันนี้เป็นอะไรครับ low ที่ต่ำลง low ที่ต่ำลง high ที่ต่ำลง high ที่ต่ำลง อันนี้เป็นภาพของขาลงแบบชัดเจนนะครับ อ่ะ เราเห็นแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าลง พอเจอแท่งนี้นี่ไม่ต้องสืบเลยนะครับ ว่าลงแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็สวิงอยู่นิดนึงนะครับ เป็นเหมือนลักษณะของการ sideway ออกข้างเล็กๆนะครับ แต่มันก็ยังทำ low ที่ต่ำกว่าอยู่นะครับ ตอนนี้ภาพก็ยังเป็น downtrend เนาะ ประมาณนั้น ทีนี้มันมีการขยับตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมครับว่ามีการ ดันตัวขึ้นไปเล็กๆนะครับ ตรงนี้เราก็จะมองว่าตรงนี้อาจจะเป็น up trend ในภาพเล็กนะครับ ลง ขึ้น เห็นไหมฮะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของการลงแล้วก็ขึ้นนะครับ แบบนี้ อ่ะ เรามาดูกันต่อนิดนึงนะครับ ตรงนี้ขึ้นไปได้ขนาดไหนนะครับ ขึ้นไปแต่ขึ้นไปได้ไม่มากนะครับ เห็นไหมครับ กรอบตรงนี้จริงๆแล้วมันเหมือนของการออกข้าง sideway มากกว่ากำลังจะตัดสินใจอยู่ว่าจะขึ้นต่อ หรือจะไม่ขึ้นต่อนะครับ หรืออาจจะลงนะครับ ตรงนี้พอมันสร้างกรอบแบบเนี้ยเราก็จะมองว่า เอ๊ะ ให้ระวังแล้วนะ มันมีความแปลกๆบางอย่างอยู่นะครับ ปึ๊บ นะครับ ตรงนี้เราเห็น low ชัดเจนเนอะ ตรงนี้ลงมา swing low แต่ไม่หลุด low swing high ขึ้นไปแต่ไม่หลุด high นะครับ แต่ไม่หลุด high ขึ้นไป อันนี้มันก็เป็นลักษณะเหมือนการออกข้างเป็นการ sideway นะครับ แบบนี้ ปึ๊บแต่ตรงนี้ราคาเลือกข้างชัดเจนเลยนะครับ ว่ามีการลงแล้วก็ลงรุนแรงด้วยนะครับทำ lower low แบบนี้นะครับ high ที่ต่ำลงแบบนี้ เห็นแบบนี้เราวิเคราะห์ได้ทันทีเลยว่าเป็นภาพของ downtrend แล้วนะครับ ในภาพย่อยนะ ในภาพย่อยนะ อันนี้ down อันนี้ up ออกข้าง แล้วก็ down ลงมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ เรามาดูนิดนึงต่อนะครับ สร้าง low ตรงนี้ไว้เนาะสร้าง low ตรงนี้ไว้ ทีนี้เรามาดูว่า ราคาตรงนี้ทำยังไงนะครับ เป็นกรอบของการออกข้างเห็นไหมฮะ เหมือนตรงนี้จะหลุด low ไหมปิ่มปิ่มเนาะยังไม่หลุดนะครับปึ๊บเรามาดูกันต่อไป หลุด low ลงมาอย่างนี้ก็ยังเป็นภาพของการลงเป็น downtrend อยู่เนาะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้ อันนี้ก็ยังไม่จบนะยังไม่จบ downtrend นะครับ เห็นไหมครับว่าราคาก็ยังลงอยู่นะครับ ถ้ามันทำ low ที่ต่ำลง high ที่ต่ำลง นะครับภาพมันก็ยังลงไปเรื่อยๆแบบนี้อยู่นะครับ มีทฤษฎีข้อหนึ่งของ Dow Theory บอกว่านะครับราคามันลง จนกว่ามันจะไม่ลง ราคามันจะขึ้น จนกว่ามันจะไม่ขึ้นนะครับกวนตีนไหมนะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเขาไม่ได้พูดกวนตีนนะครับเขาพูดจริงๆครับเพราะว่าแนวโน้มถ้ามันลงแนวโน้มก็ลงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะเห็นการกลับตัวการกลับตัวเราดูยังไง ภาพลงนะครับมันทำ low ที่ต่ำลงอีกไหมนะครับถ้ามันไม่ทำ low ที่มันต่ำลงแล้ว แล้วทำ high ที่สูงขึ้นนะครับมันก็เปลี่ยนเทรนด์เป็น up trend ในภาพย่อยแบบนี้ขึ้นไปนะครับแบบนี้ ให้เราวิเคราะห์พื้นฐาน Market Structure ง่ายๆที่สุดคือแบบนี้นะครับ ทีนี้จริงๆแล้วมันมีทั้งภาพใหญ่ภาพเล็กนะครับทั้ง 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง บางคน ชอบมีคำถามถามผมว่า พี่แล้วผมจะเทรดบน time frame ไหนดีนะครับ อันนี้แหละคือคำตอบนะครับคุณมองสวิงไหนล่ะ swing high low ในระยะ เท่านี้ในภาพที่มันละเอียดเท่านี้ คุณก็ต้องเทรดในบน time frame ประมาณนี้แหละ 30 นาที 1 ชั่วโมงนะครับประมาณนี้เห็นไหมฮะ swing high swing low แบบนี้เต็มที่ก็สักประมาณ 5,000 เหรียญ 3,000 เหรียญอะไรอย่างเงี้ย สัก 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็กำลังดีนะครับเราอาจจะดูในภาพรวมสัก 1 ชั่วโมงเป็นหลักนะครับดูในภาพใหญ่เพื่อครอบคลุมมันอาจจะสัก 4 ชั่วโมงแต่ว่าไปเทรดหาจังหวะเทรดจริงๆอาจจะเทรดวน 30 นาที 15 นาที จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเทรดในภาพย่อย ประมาณนี้ครับหรือบางคน ถ้าเรามองภาพนี้ออกแล้วเราจะใช้ indicator ที่เป็นลักษณะโมเมนตัมมาช่วยก็ได้ อย่างเช่น RSI นะครับ เห็นไหมครับบน 4 ชั่วโมงตรงนี้ เราก็จะเห็นตรงนี้เป็น high swing high ตรงนี้เป็น low แล้วนะครับเพราะนั้น ตรงนี้คือ high ลงมา low ขึ้นไป high ใหม่ตรงไหน high ใหม่คือตัวอยู่นี้ เราก็เห็นกรอบแบบนี้นะครับ low รายละเอียดของการเนี่ยเคลื่อนตัวแบบเนี้ย มันคือรายละเอียดภายในนะครับแต่ให้เรามอง high มอง low แบบอย่างเงี้ยให้ออกนะครับ high low เห็นไหมครับ High low อย่างเงี้ยครับ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเห็นไหม วิเคราะห์ราคานะครับ ได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ เวลาภาพของการขึ้นนะครับโมเมนตัมต่ำไปโมเมนตัมสูงๆเนี่ยเห็นไหมครับ ขึ้น ราคาขึ้นช่วงของการขึ้นก็จะขึ้นแบบรุนแรง แต่เวลาลงลงน้อยกว่า ขึ้นยังขึ้นอยู่ขึ้นรุนแรงนะครับ ลงลงน้อยกว่านะครับ ถ้ายังทำภาพแบบนี้ก็ยังภาพของการ ทำราคาขาขึ้นอยู่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขาลงก็เช่นกันนะครับ กลับกันเห็นไหมครับโมเมนตัมลงแบบนี้นะครับ ลง ลง ขึ้น swing high อยู่ไหน ตรงนี้ก็ไม่สุดนะ ขึ้นแค่นิดเดียวนะครับ แล้วยังวิ่งไม่สุดโมเมนตัมที่เป็นโมเมนตัมสูงๆเลย ราคาลงพรวดเลยนะครับ เห็นไหมราคาลงพรวดเลยปุ๊บ ขาลง ราคาลงลงเยอะ ราคาขึ้นขึ้นน้อย อันเนี้ยภาพเนี้ย บ่งบอกภาพ downtrend แบบรุนแรงแบบชัดเจนให้เราเห็นเลยนะครับ พอเวลาขึ้นเห็นไหมฮะขึ้น เราจะมองภาพย่อยแบบนี้ในโมเมนตัมก็ได้นะครับ แต่ให้เรามองภาพใหญ่ๆอย่างนี้ให้ครอบคลุมให้ออกด้วยนะครับ เห็นไหม ขึ้นขึ้นนิดเดียวจะลงลงมาลงมาต้องเยอะนะครับ แล้วลงอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะ ปืดเดียวนะครับ ลงนี่เลย แต่อันนี้ก็มีแนวโน้มนะว่า เอ้มันลง แต่ว่ามันกลับ ยก high ขึ้นมา มันไม่ลงต่ำกว่าจุดเดิม แต่ภาพของการสวิงขึ้นไปอย่างนี้ ลง ขึ้นขึ้นนิดเดียวแต่ลงลงเยอะ ปึ้ง อันนี้ก็จบเลยนะครับ ยังอยู่ในภาพของขาลงอยู่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ขึ้น โมเมนตัมไปแล้วราคาไม่ไปเลย ขึ้นนิดเดียว ลงตุ้มเลย เห็นไหมตุ้มเลยอย่างนี้นะครับ ปึ้งอย่างนี้ครับ ให้เราวิเคราะห์แบบนี้ไปเรื่อยเห็นไหม downtrend มันก็อย่างนี้แหละครับ นะครับ downtrend ก็จะเป็นอย่างนี้โมเมนตัมก็จะมันก็จะขึ้นจะลงจะขึ้นจะลง แต่เห็นไหมครับว่าถ้าเป็น downtrend ช่วงโมเมนตัมสูงมาโมเมนตัมต่ำเนี่ย ราคาลงเยอะมากนะครับ แต่เวลาต่ำไปสูงขึ้นขึ้นนิดเดียวนะครับเห็นไหมลงลงเยอะขึ้นขึ้นน้อย ลงลงเยอะขึ้นขึ้นน้อยตรงนี้อาจจะลังเลนิดนึงนะว่าจะลงต่อไหม แต่พอลงลงเยอะเนี่ยปุ๊บ มันก็ยังเป็นภาพของขาลงอยู่นะครับขึ้นขึ้นน้อย ลงลงเยอะ ทั้งปืดนี่เลยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพของ downtrend นะครับ อ่ะทีนี้ ผมจะมาวิเคราะห์ภาพของ การ sideway ออกข้างให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้อยู่ในช่วงของการที่ราคาเคลื่อนตัวลงมาแรงๆเนาะ ไม่ไปไหนเลยนะครับ ตรงกรอบนี้แหละคือช่วงที่ราคามัน ลังเลไม่ตัดสินใจนะครับ บางคนเรียก sideway บางคนเรียกอยู่ในช่วงของ decision นะครับ คือราคาอยู่ในช่วงของการที่กำลังจะตัดสินใจนะครับ เห็นไหมครับว่าลงมาขึ้นไป ลงมาขึ้นไป ลงมาขึ้นไป มันไม่เห็นเป็นเทรนด์อ่ะ มันไม่เห็นเป็นเทรนด์ว่า มันมีการยก high นะครับ high มันก็ไม่ยกขึ้น low มันก็ไม่ต่ำลง โอ้โห อันตรงเนี้ยแบบอึดอัดมากนะครับ จะขึ้นก็ไม่ขึ้น จะลงก็ไม่ลงนะครับ เห็นไหม ขึ้นก็ไม่ขึ้น ลงก็ไม่ลง ปิ่มปิ่มนิดนึง แต่ก็ยังรักษาของการเคลื่อนตัวออกข้างแบบนี้อยู่นะครับ แบบนี้ เราก็ต้องใช้กลยุทธ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ในตลาดภาพแบบนี้นะครับ ไม่ได้บอกว่าภาพตรงนี้เทรดไม่ได้นะครับ เทรดได้แต่อาจจะต้องมีกลยุทธ์นิดนึงอาจจะเล่นเร็วขึ้น เล่นใน time frame ที่มันต่ำลงนะครับ หรือบางคนถ้าเราไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการเทรด มากขนาดนั้นนะครับ เราก็จะงดเว้นการเทรดไปเลย ตรงนี้ยิ่งบีบกรอบที่แคบลงมากๆเลยเห็นไหมฮะ กรอบมันก็จะแทบจะไม่ไปไหนเลยตรงนี้นะครับ ลงตรงนี้ถึงเป็นภาพของการกระชากขึ้นแรงๆให้เราเห็นนะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็จะมีการยก low ยก high ขึ้นในภาพเล็กๆ เห็นไหมฮะ high ขึ้น low ตรงนี้เริ่มไม่แน่ใจนะ low มีลักษณะของการทำ low ที่ต่ำลงนิดนึง แต่ high ยังสูงขึ้นอยู่ ก็ยังเป็นภาพของขาขึ้นอยู่แบบนี้เนาะแบบนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพของขาขึ้นไป แต่ว่าตรงนี้ออกข้างสนิทเลยนะครับ เป็นภาพของการ sideway สนิทเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะสรุปออกมาเป็นภาพในแต่ละส่วนของ Market Structure นะครับ ผมทวนให้อีกครั้งหนึ่งก็คือ Market Structure จะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือตลาดที่เป็น Uptrend นะครับ หรือตลาดที่เป็น Downtrend นะครับ หรือตลาดที่เป็นช่วง Sideway นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือบางคนจะเรียกอีกแบบหนึ่งว่านะครับเรียกได้แบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วง Rally Phase นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง drop phase นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง decision phase ช่วงกำลังตัดสินใจนะครับ จะแบ่งเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ในภาษา ของ market structure บางคนก็จะเรียกแบบนี้นะครับ โอเค วันนี้ครับเราก็มาทำความรู้จักเรื่องของ market structure กันคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ ตอนถัดไป ผมจะเริ่มลงเรื่องของความรู้มากขึ้นแล้วนะครับ และปูพื้นฐานถึงระดับหนึ่งเราจะมาเริ่มเรื่อง Advanced กันขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าคุณอยากรู้เรื่อง Trade Setup ประเภท Quasimodo Level นะครับ ประเภท Demand Supply นะครับ หรือ Trade Setup ลึกๆ ติดตามตอนต่อๆไปนะครับ ผมจะเริ่มใส่ความรู้มากขึ้น แล้วก็เป็นความรู้ที่มัน Advanced มากขึ้นนะครับ ประมาณนะครับ อย่าพลาดนะครับ เจอกันตอนหน้านะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ